วันนี้มีพิธีโปรดเกล้าแต่งตั้งคุณเศรษฐาทวีสินนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยคือจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่วันนี้แล้วมีราชกิจจานุเบกษานะครับเผยแพร่พระบรมราชโองการประกาศแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีซึ่งเนื้อหาหลักใหญ่ใจความแน่นอนที่สุดก็คือประกาศดังกล่าวได้มีการระบุว่าการประชุมร่วมกันของรัฐสภาได้มีมติวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเห็นชอบในการแต่งตั้งคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีและผู้รับสนองพระบรมราชโองการก็คือทางด้านของคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรและเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมาทางด้านของคุณเศรษฐาทวีสินได้มีการเข้ารับพระบรมราชโองการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีโดยช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานั้นจะเห็นได้เลยเนี่ยนะครับว่าทางด้านของคุณพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้เป็นผู้อ่านพระบรมราชโองการประกาศแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีนี่คือช่วงเวลาตอนที่ได้มีการนำประกาศเดินทางมายังที่พรรคเพื่อไทย
ค่ะ
และหลังจากนั้นจะเห็นว่าบรรยากาศทั้งหมดเนี่ยนะครับวันนี้ก็จะมีบรรดาทางด้านของพรรคร่วม
เป็นนายกรัฐมนตรี
เข้าร่วม ในการรับสนองพระบรมราชโองการและเหนืออื่นใดในวันนี้คุณเศรษฐาทวีสินได้กล่าวขอบคุณนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับพี่น้องประชาชนข้าราชการทุกส่วนที่ได้ให้ความเชื่อมั่นในการที่ให้โอกาสบริหารราชการแผ่นดินหลักใหญ่ใจความวันนี้สิ่งหนึ่งที่คุณเศรษฐาได้ประกาศย้ำเลยกับคนไทยนั่นก็คือความตั้งใจจริงที่จะประสานประชาชนคนไทยทุกภาคส่วนสร้างสังคมที่เคารพอัตลักษณ์เคารพความแตกต่างทางความคิดรวมถึงจะเดินหน้าเรื่องนโยบายต่างๆที่เตรียมเอาไว้เพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตและก็สร้างการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงในระดับมหภาคไปจนถึงภาคครัวเรือนและนี่คือช่วงเวลาสำคัญที่นายกรัฐมนตรีท่านได้มีการรับสนองพระบรมราชโองการเป็นนายกคนที่สามสิบคำมั่นหลังจากนี้จะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าคุณเศรษฐาจะทำได้หรือไม่เพราะประโยคช่วงสุดท้ายที่คุณเศรษฐาได้ประกาศกับพี่น้องคนไทยก็คือขอให้คำมั่นว่ารัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยจะทำงานอย่างหนักบำบัดทุกข์สร้างความสุขนำความเจริญให้กับประชาชนคนไทยทุกกลุ่มอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมและทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งความหวังของคนรุ่นใหม่เป็นดินแดนแห่งความสุขของคนทุกวัย
ค่ะ
แน่นอนที่สุดคำสัญญาประโยคสุดท้าย จะทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อยเป็นรัฐบาลที่ทุ่มเททำงานหนักรับฟังเสียงประชาชน
พี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพ ผมขอยืนยันว่าผมจะทุ่มเททำงานตามมาตรฐานจริยธรรม และความซื่อสัตย์สุจริต ยึดมั่นผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ ผมมั่นใจว่าสี่ปีต่อจากนี้ จะเป็นสี่ปีแห่งการเปลี่ยนแปลง ประเทศไทยวันนี้อยู่ท่ามกลางจุดเปลี่ยนสำคัญ เรามีวิกฤตและปัญหาที่ต้องการทางออกอย่างเร่งด่วน ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ รายได้ รายจ่าย ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ความมั่นคง สังคม การต่างประเทศ สิ่งแวดล้อม กฎหมาย และกระบวนการยุติธรรม การทุจริตประพฤติมิชอบและอื่นๆอีกมากมาย ที่ล้วนก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียม และความยากลำบาก ผมมีความประสงค์ที่จะดำเนินนโยบายต่างๆที่ได้เตรียมไว้เพื่อแก้ไขวิกฤต บรรเทาปัญหา สร้างการพัฒนา การเปลี่ยนแปลงในระดับมหภาค ไปจนถึงในภาคของครัวเรือน ผมนายเศรษฐา ทวีสิน จะขอทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี ที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย เป็นรัฐบาลที่จะทุ่มเท ทำงานหนัก รับฟังเสียงของประชาชน นำความสามัคคีกลับคืนสู่คนในชาติ นำพาประเทศไทยไปข้างหน้า และสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับลูกหลานของพวกเราทุกคนนับจากวันนี้เป็นต้นไป ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยและหลังจากนั้นคุณผู้ชมจะได้เห็นบรรยากาศจะมีคุณอนุทินชาญวีรกูลคุณสุวัสดิ์ ริปตพัลลภแล้วก็คุณอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ
เป็นการที่วันนี้เราจะเห็นท่านนายกและก็ภริยานะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้มาทำความรู้จักกันเพราะแน่นอนเธอก็จะต้องเป็นผู้หญิงหมายเลขหนึ่งของเมืองไทย
ค่ะ
ในส่วนของฝ่ายบริหารของประเทศไทยนี่ครับแล้วก็จะเห็นทางด้านของ บรรดารัฐมนตรีพรรคร่วม
นี่เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นคุณเสรีพิสุทธิ์ด้วยค่ะ เตมียเวท
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเนี่ยแหละครับเป็นการขอบคุณบรรดาพรรคร่วมทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ก็คือสิบเอ็ดพรรค
ค่ะ
จะเห็นบรรยากาศเนี่ยนะครับณวันนี้แน่นอนที่สุดภารกิจใหญ่ยังรอคุณเศรษฐาอีกเยอะนี่ยังไม่นับรวมคนที่ทำนายทายทักว่าหลังจากนี้อาจจะมีคดีตามมาให้คุณเศรษฐาต้องปวดศีรษะอีกหรือไม่
อืม
แต่ที่แน่ๆเอาล่ะวันนี้ก็ต้องให้กำลังใจแล้วก็เดินหน้าประเทศไทยต่อไปเพราะวันนี้คุณเศรษฐาถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบอย่างถูกต้องแล้วก็ชอบธรรมขณะเดียวกันวันนี้ครับผู้ชมฮะหลังจากที่ได้มีพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วคำถามถัดมาก็คือว่าแล้วสุดท้ายนายกจะทำงานเมื่อไหร่
ค่ะ อืม
วันนี้อาจารย์วิษณุเครืองามครับผู้ชมฮะท่านรองนายกรัฐมนตรีได้มีการกางผังระยะเวลาเนี่ยนะครับให้สังคมเนี่ยได้ทราบเพราะโดยหลักแล้วตอนนี้เรายังมีนายกรักษาการก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาปรากฏว่าวันนี้อาจารย์วิษณุบอกว่าโดยหลักแล้วคุณผู้ชมครับคือตอนนี้ต้องรอนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการโปรดเกล้าลงมาและบรรดาคณะรัฐมนตรีจะต้องมีการเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณถ้าดูตามตารางปฏิทินเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นไทม์ไลน์ของท่านนายกรัฐมนตรีกับครม.ชุดใหม่ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ประกาศถูกไหมว่าใครตำแหน่งอะไรยังไงเป็นแต่เพียงโผครม.ขอดูไทม์ไลน์หน่อยนะฮะแล้วเมื่อไหร่รัฐบาลชุดนี้จะเริ่มทำงาน
ใช่ค่ะ ค่ะ
เริ่มตั้งแต่วันนี้ได้มีการโปรดเกล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าคุณผู้ชมดูจากตาราง แล้วก็หลังจากนั้นครับผู้ชมฮะจะมีเวลาเรื่องของการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีและที่สำคัญคือจะต้องผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติซึ่งมันไม่เกี่ยวกับคดีนะเพราะอันนี้ไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่เกี่ยวค่ะ อืม
คุณสมบัติก็คือเรื่องการสมัครถูกต้องอะไรยังไงไหมชี้แจงบัญชีทรัพย์สินถูกต้องหรือไม่และหลังจากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการนำรายชื่อท่านนายกขึ้นทูลเกล้า
ค่ะ
และเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ก่อนที่จะทำงานได้จะต้องแถลงนโยบายนะครับต่อรัฐสภาวันนี้อาจารย์พิษอาจารย์วิษณุท่านก็เลยกางตารางปฏิทินว่าคุณเศรษฐาจะเป็นนายกเต็มตัวจริงๆและเริ่มสตาร์ทการทำงานกันยายนนี้ลองฟังเสียงอาจารย์วิษณุท่านหน่อยฮะ
ทำหน้าที่ได้เนี่ยกันยาแน่กลางเดือนจะเข้าบริหารการแผ่นดินเนี่ยหลังแถลงนโยบายอีกทีเนี่ย ก็ปลายเดือนนะแม้จะมีครม.สมมติว่าสิ้นสัปดาห์ที่สามมีครม.เรียบร้อยถวายสัตย์ปฏิญาณเสร็จเขาก็ยังทำงานไม่ได้จนกว่าจะได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาซึ่งจะต้องแถลงภายในสิบห้าวันจะย้ายข้าราชการถ้าคนหนึ่งก็ยังย้ายไม่ได้ ฉะนั้นที่บอกว่าให้เก็บเรื่องเอาไว้รอรัฐบาลใหม่เนี่ย บางเรื่องนะรอได้ก็รออย่างหลายกระทรวงเสนอมาให้แต่งตั้งโยกย้าย ท่านนายกก็ส่งกลับคืนไปหมดว่าพวกนี้น่าจะรอได้รอรัฐบาลหน้าได้ แต่การแต่งตั้งในบางตำแหน่ง เช่นตำรวจทหารนั้นนอกจากว่าหนึ่งไม่ต้องเข้าครม.สองจึงไม่มีข้อห้ามตามรัฐธรรมนูญและสามมีความจำเป็น เร่งด่วนที่แม้รัฐบาลใหม่เข้ามาก็อาจจะยังทำไม่ได้ เพราะยังไม่ได้แถลงนโยบาย หลายเรื่องก็ จึงต้องดำเนินการไปพลางก่อนในขณะ
คุณผู้ชมครับล่าสุดวันนี้ถ้าเราดูบรรยากาศบรรดาพรรคร่วมก่อนที่จะเข้าสู่พิธีถูกไหมฮะรับพระบรมราชโองการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้อยากให้ดูบรรยากาศหน่อยเพราะกันยาเนี้ยคุณเศรษฐาถึงจะเป็นนายกแบบเต็มๆและมีอำนาจเต็มๆในการบริหารประเทศจริงๆแล้ววันนี้ตั้งแต่คุณเศรษฐาเนี่ยนะฮะแล้วก็บรรดาพรรคร่วมเนี่ยเดินทางมาถึงที่ทำการพรรคเพื่อไทยคุณผู้ชมจะเห็นเลยเนี่ยนะฮะขอดูภาพคุณเศรษฐาก่อนได้ไหมวันนี้ตั้งแต่ตอนที่เดินทางมาถึงไฮไลท์สำคัญอยู่ที่คุณเศรษฐา
ค่ะ ค่ะ
เพราะเข้ามาถึงเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าวันนี้กองทัพสื่อมวลชนไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยและต่างประเทศนะฮะอ๋อมันมีเรื่องหนึ่งชี้แจงงี้เมื่อคืนนี้มีข่าวว่าจะมี พิธีพระบรมราชโองการแต่งตั้ง
ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อคืนจริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะเป็นการเข้าใจคาดเคลื่อนกัน
ใช่ ค่ะ
เมื่อคืนนี้เราจึงจะเห็นพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์แต่งชุดขาวมาตั้งแต่เมื่อคืน
อืม
เอาจริงคนทำข่าวก็ยังงงเลยบอกเอ๊ะทำไมขั้นตอนมันไวขนาดนั้นเลยหรือซึ่งเป็นการเข้าใจคาดเคลื่อนทั้งหมดเลยแล้วจึงมาเป็นวันนี้เมื่อตอนเย็นที่ผ่านมา
อืม ใช่ค่ะ หกโมงเย็นนะคะที่ผ่านมา
นี่ จะเห็นว่าวันนี้เขาจะมีการกั้นพื้นที่เอาไว้เนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่าแน่นอนคุณเศรษฐาตอนเช้าที่มาถึงเนี่ยไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดทั้งสิ้นเพราะเขาต้องรอพิธีใหญ่เมื่อตอนเย็นก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
ยอมให้ถ่ายรูปหลังจากนั้นลองดูพรรคร่วมหน่อยตอนที่เดินทางมาถึงบรรยากาศเมื่อกี้นี้ที่คุณผู้ชมเห็นก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูล
ค่ะ
วันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสคือโดยหลักมารยาทเนี่ยคือก็ยังให้สัมภาษณ์ก่อนไม่ได้
ใช่
ก่อนพิธีจะจบ นักข่าวก็ถามวันนี้หลายเรื่องนะฮะเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงทั้งเรื่องเกี่ยวกับกรณีที่ว่าจะนั่งกระทรวงไหนแต่ตอนเช้ายังไม่ได้พูดอะไรเมื่อตอนเย็นที่แต่งชุดขาวกันมาขอดูอีกหน่อยซิมีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทวันนี้ท่านก็มาด้วยเหมือนกันคือมากันหมดเลยอย่างพร้อมพังสำหรับพรรคร่วมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเห็นบรรยากาศวันนี้คึกคักทีเดียวขณะที่มุมหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ นอกจากอาจารย์วิษณุเองเนี่ยนะฮะจากกลางตารางปฏิทินเรื่องของการทำงานแล้ว เดี๋ยวอยากให้ฟังทางด้านของวันนี้อีกหนึ่งท่านที่เดินทางเข้ามาร่วมยินดีซึ่งทุกท่านแหละที่มากันหมดแหละเป็นพรรคร่วมอย่างคุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาก็บอกเนี่ยนะครับว่าวันนี้แสดงความยินดีกับทางด้านของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาด้วยส่วนคำถามที่ทุกคนอยากรู้เลยว่า
ค่ะ
เมื่อไหร่ จะรู้ถึงตำแหน่งรัฐมนตรีวันนี้คุณท็อปวราวุฒิบอกว่าเก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ยได้หนึ่งตำแหน่งตามที่คุยกันแต่ยังคงให้เกียรติพรรคเพื่อไทยว่าจะให้จัดการดูแลกระทรวงอะไร นักข่าวชิงถามต่อเลยบอกพอใจใช่ไหมสำหรับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในสี่ปีที่ผ่านมาจริงๆมีข่าวว่าเจ้าตัวจะไปนั่งกระทรวงพาณิชย์นะฮะ
ค่ะ
คุณท็อปบอกว่าสำหรับพรรคชาติไทยพัฒนาขอทำงานเต็มที่วันนี้แค่วันเดียวก็มีชื่อผมไปโผล่อยู่หลายกระทรวงเหลือเกินแต่ให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยแล้วรอเขาประกาศ
ชาติไทยพัฒนาก็ผมคิดว่าเราได้ทำงานมีโอกาสทำงานเร็วเท่าไหร่นะครับปัญหาต่างๆก็จะสามารถมีความต่อเนื่องแล้วก็แก้ไขได้เร็วเท่านั้นนะครับก็ได้หนึ่งคนนะครับตามที่คุยกันส่วนตามที่ได้ให้ข่าวไปเมื่อเช้านะครับก็ยังจุดยืนเดิมก็คือให้เกียรติทางพรรคเพื่อไทยนะครับเป็นคนดำเนินการนะครับ คือผมอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหนพรรคชาติไทยพัฒนาเราทำงานเต็มที่นะครับแน่นอนวันนี้แค่วันเดียวก็มีชื่อผมไปโผล่อยู่หลายกระทรวงเหลือเกินนะครับแต่ก็ต้องให้เกียรติทางพรรคที่แกนแกนนำนะครับในการจัดตั้งว่าควรจะดำเนินการกันอย่างไรนะครับ
ที่โผล่มาหรือว่าหลายๆชื่อเนี่ยตรงตำแหน่ง
ไม่รู้เลยเพราะผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าอยู่ตรงไหนนะครับมีหลายกระทรวงเหลือเกินนะครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่ให้
นี่ฮะขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะล่าสุดเนี่ยนะฮะหลังจากพิธีพระพระราชโองการโปรดเกล้าปรากฏว่าเขามีการถ่ายรูปกัน
ค่ะ
มันมีอยู่ภาพหนึ่งหลังจบพิธีเดี๋ยวให้ดูสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็น่าสนใจเป็นการกระชับความสัมพันธ์ของพรรคร่วมซึ่งแนบแน่นมากจะเห็นใครกอดกับใคร
คุณอนุทินค่ะกอดกับคุณเศรษฐาคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยอยู่ชั้นเจ็ดนะคะของอาคารพรรคเพื่อไทยตรงนี้เป็นส่วนของการจัดพิธีนะคะสำคัญตรงนี้แล้วก็มีลักษณะของการคุยกันอย่างชื่นมื่นจับอาการได้ว่ามีความสุขแล้วก็หัวเราะต่อกระซิกกันบางช่วงบางตอนสวมกอดกันแบบนี้ค่ะ
นี่ รู้สึกจะมีภาพอื่นๆอีกใช่ไหมนอกจากกอดกันลองเปิดบรรยากาศให้ดูเลยนะฮะอย่างรวดเร็ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะประเด็นก็คือจะเป็นการส่งสัญญาว่าการทำงานหลังจากนี้ขอให้มันชื่นมื่นหัวเราะแบบเห็นริมฝีปากเห็นฟันเขาบอกคนหัวเราะแบบอ้าปากเห็นหมดเลยเนี่ยนะฮะอันนี้แสดงว่าจริงใจกำลังมีความสุขและดูการยิ้มของคุณอนุทินนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ยิ้มแบบสุขเหลือเกิน